เครื่อง Double Heat Press เครื่องที่จะทำให้คุณสร้างสินค้าต่างๆได้มากมาย ทั้งพิมพ์เคสโทรศัพท์ นาฬิกา เสื้อยืด จิ๊กซอว์หรือแม้แต่แก้วน้ำก็สามารถทำได้ง่ายๆ
วันนี้ idea2click เราจะมาเสนอในเรื่องของการทำหมวกนะครับผม หมวกผ้าใบโพลีเอสเตอร์อย่างนี้นะครับ ว่าทำด้วยวิธีใดทำง่ายแค่ไหนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เครื่องอะไรทำนะครับผม ก็จะใช้เป็นตัวเครื่องตัวนี้ครับ เครื่อง Heat Press ครับผม อันดับแรกครับก็ต้องขันน็อตเหมือนเดิมครับ 2 ตัวตรงนี้นะครับผม ออกครับ เพื่อเราจะถัดตัวใหญ่ตรงนี้ออกครับ แล้วก็เอาโมหมวกมาใส่แทนครับผม แล้วก็ดึงปลั๊กออกครับผม ยกออกแบบง่ายๆเลยครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาโมหมวกมาใส่ครับผม อันนี้ก็ปรับให้มันสูงขึ้นครับ เพื่อที่จะได้ง่ายขึ้น โอเคครับ แล้วก็ขันน็อตยึดครับผม เสร็จแล้วเราก็มาเอาตัวสายตัวนี้เสียบเข้าไปครับ ครับ แล้วก็เปิดเครื่อง ตั้งอุณหภูมิมาที่ 355 355 แล้วก็เวลาก็ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้ด้วยนะครับผมว่าควรจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็คือมาซื้อเครื่องที่ร้านเราทางเราจะมีเวลาบอกนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม ครับ แล้วก็คอยให้อุณหภูมิเครื่องขึ้นถึง 355 ก่อนนะครับ เราถึงจะเริ่มทำงานได้ครับผม ตอนนี้อุณหภูมิถึงแล้วนะครับ เราจะมาใช้กระดาษตัวของเรื่องของกระดาษซับครับผม พิมพ์ภาพมาเสร็จแล้วก็จะมาแปะที่หมวกครับ แปะลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือแล้วก็ใช้เทปกันความร้อนครับ ยึดเหมือนเดิมครับผม แปะเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาโมของหมวกที่อยู่ด้านในครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ สอดเข้าไปลักษณะนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาวางด้านข้างเครื่องนะครับ แล้วเราก็หมุนตัวโมที่อยู่ด้านบนครับ หมุนเข้ามาครับผม หมุนเข้ามาเสร็จแล้วก็กดลงไป เสร็จแล้วครับผมก็ยกขึ้นเหมือนเดิมครับ ส่งหยุด ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีติดไม่ติดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สีก็ติดออกมา
การสร้างลายหมวกจากเครื่อง Double Heat Press สามารถทำได้ด้วยวิธีการง่ายแสนง่าย เพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้น คุณก็จะได้หมวกที่สามารถสร้างสรรค์เองได้อย่างง่ายๆ สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด